โอม โอมเสียเมตไตสามริตาสามริตาโอมเสียเมตไตสามริตาสามริตาโอมเสียเมตไตสามริตาสามริตาโอม โอมเสียเมตไตสาม โอม โอมสิยเมตสัมปรติจปรสัมปรติจปรสัมปรติจปรสัมปรติจวริตราโอมสิยเมตสัมปรปสัมปรติจปรสัมปรติจโรปสัมปรติโอมเรเดสันราชันรปสัมปรติจปรสัมปรติจสันตราโอมเรเดสัมปราจาปรสตราปรสตราปรสัมปรติตราโอมเรเดสันราชันปรสันตราปรติสันตราปสัมปรติตราชาปาเรสัมปรเจตราปสันโรเจตราปสันตรีโอมเรเดสัมปโรสัมปราสันตราปรตราอรเรสัมปริตราเรโอมเรสันตราเป็นสัมปริจปรสัพตราอรสัมปริสตราวุบารัสันตรี การปฏิบัติธรรม รักษาศีล รักษาธรรม ก็เสมือนวิชาอีกหนึ่งแขนงของมนุษย์ ที่จะต้องเรียนรู้เพื่อหลุดพ้นเพื่อให้มีปัญญาในการแก้ไขปัญหาให้ตัวเองหลุดพ้นและอยู่รอดโอมสิยเมตไตสัมปโรเสตระปะสันโตปะสันโตปะสันตระปะราสันโตปะสันตระปะโรสันตระโอมปะระสันตระปะสันโตเรสันตระปะสันตระโอเรเดเตปะสัมปริราอุปะสันตรีโอมสิยเมตไตสัมปรเรสระปะสันตระปะเรตระปะสันโตเอสระราสันโตเรสระปะริโอมสิยเมตไตสัมปราราสันตระปะสัมปรเรปะสันตรีโอมสระระสระปะสัมปรเรสระปะราโตปะระสันตระปะตรีโอมเรสันตระปะสัมปรเรปะสัมปรเรสระปะสัมปรเรปะริตระโอมเรปะสัมปรโอปะสัมปริราโอเรสันตระปะโรสัมปรเรปะสติโอมเรสระปะสัมปรปะระปะรัมปะระสโอเรระชันตระปะสัมปรเรปะสัมปรตระโอมเรสันปะโรเชระอระปะรัมปะสันระปะโรเชระอระปานระสตระวติ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนการปลูกต้นไม้ การที่จะให้เร่งผลให้ออกดอกออกผลโดยเร็วโดยโดยการที่เราใส่ปุ๋ยให้มากขึ้นใส่น้ำให้มากขึ้นก็ไม่ใช่ว่าต้นไม้จะงอกงามจะออกดอกออกผลให้กับเราถ้าเราใส่ปุ๋ยมากดินก็อาจจะเค็มใส่น้ำเยอะเข้าไปรากก็อาจจะเน่าทำให้ต้นไม้ต้นนั้นแทนที่จะออกดอกออกผลแต่กลับกลายเป็นว่ามันตาย โอมชาปราสัมปรเชตราปราสันโตรไปฉันเราปราสันตราปราฉันเราปสันโตรเตรโอมประเดสันราปชันโตปสัมปรเดชราปราปราสัมปรเดจาปรติโอมประเดสันราราชันโตปสัมปรเดจาปราสัมปรเดปราสันโตปราดาปสันโตตาโอมประเดสันราปสันราปราปราสันโตปราสัมปรเดจาโอมประเดสันราปราสันโตปราปราสัมปรเดเบสัมปราชันโตปสัมปรเดจาโอเรสัมปรเดตราโอสเต แต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยให้พอดีกับต้นไม้ ใส่น้ำให้พอเหมาะ ต้นไม้ต้นนั้นก็จะงอกงาม ออกดอกออกผลให้กับเรา แต่จะต้องใช้เวลาโอมบาชินโรไปสันโตรทไปชันโรไปชันโรโรโรไปสันโรไปสันตาปาราชันโรราสันโตปาราราชันโตปาปาโรชันตาปาราราชันโรปาโตเตเปราโตเตปาราชันโรปาตาตาปอจงเพ่งปาลาสันตาชาโตเบ่งเบ่งวอโรงเหลงสัมปารอยปาปารอยชันโตปาราตราตาโอเป่งเชิงตรงลงเป่งเชิงตรงเป่งสังโอเลยเป่งชงตรงเป่งอาลาชันโตเลยทันตาชาทันนันปาลาชันตาปาโดเรปาราดาราปาโรเซนตาปาโรตาตาปาชันโดโรตาดาโอปาราดาทันไปสันตาปาราโอชาปาโรราปาราโดเตเตจาปาโรเตเตจาดาปาปาโรติสัตราโอเตปาตราโอปาราเตโตปาราปาโรชตาปาราชันโดราราสันโตปาโรโรตาโรปาสันโตปาราทันโดชันโตปาสันโดราปาโซบโรเรชันโตปาลาโรตาโอปาเรเตปาสันโตปาสัมโบราชันโตปาโรเรปาสันโดราลาชันโตตาปาทงทิ้งเจียงโรเลยสันโตปาราชันโตเลยเลปาโรชันโตปาราลาโรตาทันเจียงปาทงชันเจียงปาโรเชบโรโรโรปาสัมปาราชันโตปาโรตาปาโรโรริชันปาราชันโดราลาชันโดโรเรนปาสันโดปาราโรเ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 รชันปโรปาราชันโดลาปาโรเรวราชโตปารารัมเดเรโตโบเรเตปาราโตปาโรเตโอปาราเรชันโดปาราปาราชันโดปาสันโดชันโดปาราปาโรเรปาราสันโดปาโอปาราชันโดปาสันโดเรปาสันโดปาโรโรปาราชิตาปาโรสัมโบเรเดตราสุตรา การปฏิบัติธรรมก็เสียเช่นเดียวกันในการปฏิบัติธรรมก็ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกับการที่เราเรียนรู้ในการที่เปิดตำรา แต่เปิดตำราก็หาใช่ว่าจะสำเร็จเลยไม่ เราจะต้องเปิดต้องอ่านต้องท่องเพื่อให้เข้าใจให้ถ่องแท้ การเปิดตำราก็ไม่ใช่ว่าเปิดหน้าแรกจะเข้าใจทั้งหมด เราต้องอ่านตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้าย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามลำดับ การปฏิบัติธรรมให้ดูตัวของเราก่อนว่ามีความศรัทธาแค่ไหน ความพร้อมแค่ไหน เวลามีแค่ไหน ต้องเป็นไปตามหน้าที่ไปตามลำดับขั้นตอนโอมชัมปรทันรงไปสุนโรไปชันโรไปสันโรไปสัมปรเชตราปราโรเชตราปโรเชตราชาปอตรงรูชิงเต็งไปสังปโรเลเซนตราตาช่องปโรชิงเต็งโรเลได้ไปตรงตัวตาตาไปจนตรงตาตาปังชงตรงเต็งปิงชงตรงปิงสังอเลงชงตรงทงทงเชียงตังโอเดได้ปะโตทุตาตาชงเต็งเป่งจงจงตองไปโตโททงตรงเต็งเต็งเต็งตาโตโตโตเชงตาปะโตตุตาตาโอตาตาตาปองตรงตรงตรงเต็งตาตาตาปะโรโรเดสันตา การปฏิบัติธรรมจะให้สำเร็จบรรลุเร็วดังใจก็หาไม่ได้อยู่ที่การปฏิบัติธรรมของแต่ละผู้ละนามและรวมถึงบุญเก่าของแต่ละผู้ละนามทุกสิ่งทุกอย่างต้องค่อยๆปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆจนฝ่าจะสำเร็จและบรรลุผู้ใดทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยแล้วแต่บุคคลผู้นั้นที่จะกระทำกันเองโอมสัพพะสัมปรเดชปรสันตรปสัมปรเดชรปสันตรปสุปรเดปรสัมปรเดชตระโอมประเดสันราชันรปสัมปรเดชรปสันตรปสัมปรเดปรสันตรปสันตระโอมประเดสันราชันรปโรสัมปรเดชรปสันตรปรเชตรปเตโอมประเดสันราชันรปสัมปรเดปรสันตรปรเดปรสัมปรเตโอสัมปรปรสัมปรเตโอปสติ แต่ถ้าผู้ใดปฏิบัติธรรมจะถึงเร็วถึงช้าก็เหมือนกันเพราะเบื้องหน้าภายภาคหน้าพวกเจ้าจะได้พบกับอภิมหาขุมทรัพย์ที่พวกเจ้าจะตักจะกินจะดื่มได้ตลอดชั่วนิรันดร โอมสัพพะสัมปรเตจะปรสมปรเดจะรปสันรปราจะรปสัมปรเดตระโอมปรเดจันรปสัมปรเดสัมปรเดจะโรเรสัมปรเดจะเรปสัมปรเดจะวาสันตระโอมปรเดสันราสัมปรเดจะเรปรปสัมปราจะปรสัมปรเดตระโอมปรเดสัมปรโปโรปสัมปราปสันราสันตปราสัมปรเดจะเรสโอมสิยเมตไตสัมปรเดจะโรเรปราสัมปรเรปสัมปรราปราสันตปราจตระโอมสิยเมตไตสัมปรเดจะราปสันโรปสันราปราจะเรสัมปรเดตระโอมสิยเมตไตสัมปรเดจะราสันโรปสัมปรเดปสันราปราปสัมปรเดจตระโอมสิยเมตไตสัมปรเดจะโอเรปโรสัมปรสันโรเรปสัมปรจะราปสันโรปราปราอัมบาราสันโตตรี พวกลูกขอพรจากพระองค์จากองค์พระศรียเมตไตรพระผู้ทรงธรรมขอได้โปรดประทานเปิดปัญญาบารมีให้กับพวกลูกได้พบองค์ธรรมได้พบกับขุมทรัพย์อันมหาศาลขอให้พวกลูกมีปัญญาบารมีในการค้นพบอย่าได้ติดขัดสิ่งใดๆเลยไม่ว่าปัญญาบารมีนั้นจะมาจากทิศทางใดก็ขอให้ลูกได้พบได้เห็นได้ตักตวงในอภิมหาขุมทรัพย์นั้นด้วยเทอญขอให้พวกเจ้าแซ่ซองสาธุการให้กึกก้องทั่วท้องนภาให้เราทวยเทพเทวาทั้งหลายได้รับได้รู้ในสิ่งที่เราอธิษฐานจิตออกไปด้วยเท ญ สาธุสาธุสาธุ โอม โอมเสียเมตไตสามริตาสามริตาโอมเสียเมตไตสามริตาสามริตาโอมเสียเมตไตสามริตาสามริตาโอม โอม โอมเสียเมตไตสาม โอม โอมรติสันติโอมรติสันติโอมรติสันติโอมเตรวสันปรติสปรตอัมปราสัมปรติตรา สาธุสาธุสาธุ